สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่องเกษตรอินดี้วิถีชนบทนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาดูชาโลเล่นะครับชาโลเล่เลือดสูงเลือด ห้าสิบขึ้นไปนะครับผมที่ไซส์ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับไซส์ยักษ์ไซส์ใหญ่เลยครับผมถ้าพูดถึงชาโลเล่นะครับต้องมาที่สุรินทร์นะครับจะมีชาโลเล่ไซส์ใหญ่ไซส์ยักษ์นะครับวันนี้ผมพามาอยู่ที่คอกพี่แม็กนะครับผมซึ่งมีชาโลเล่ไซส์ใหญ่นะครับผมที่จะพามาดูนะครับว่าใหญ่ขนาดไหนสวัสดีครับพี่แม็กครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับพี่แม็กจะพามาดูชาโลเล่กี่ตัวครับผม
ครับ ตอนนี้มีไซส์ยักษ์มาอยู่สามตัวครับ แล้วก็เป็นลูกผสมที่เป็นลูกคอกตัวเองก็มีสี่ห้าตัวครับ
ไซส์ยักษ์ยักษ์สามตัว อ๋อครับผมนี่ไซส์ยักษ์ยักษ์สามตัวตัวแรกเลยครับพี่แม็กแนะนำเลยครับผม
ครับผม ครับ ตัวนี้ชื่อว่าแอนนาโคนิโควาครับ
แอนนาโคนิโควา
ครับผม
ตัวนี้เป็นเลือดพ่อไหนครับนี่พี่แม็ก
ตัวนี้เลือดแปดสิบสามเอ่อแปดสิบเจ็ดจุดห้าครับ
แปดสิบเจ็ดจุดห้า
ครับผม
โอ้โหสูงมากครับไซส์ใหญ่มากสูงประมาณเท่าไหร่ครับพี่แม็ก
สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้าได้นะครับร้อยสี่สิบห้าร้อยห้าสิบเนาะประมาณนี้แหละ ไซส์ใหญ่มากเลยครับ อันนี้ท้องผสมตัวไหนไปบ้างครับพี่แม็ก
ตัวนี้ผสมฟิวชั่นไปครับ
ผสมฟิวชั่นนี่เป็นเป็นสายพันธุ์อะไรครับพี่แม็ก
ฟิวชั่นเป็น Beefmaster ของอเมริกาครับ
อ๋อ Beefmaster ฟิวชั่นนะครับผม ผสมไปแล้วนะครับ ตัวนี้พี่แม็กเปิดแบ่งไหมครับผม
แบ่งอยู่ครับ
ตัวนี้เปิดแบ่งนะครับผม ตัวนี้พี่แม็กเปิดแบ่ง
ผ่านรอบแล้วครับ วันนี้รอตรวจท้องครับ
วันนี้ผ่านรอบรอตรวจท้องนะครับผม
ก็ รอหมอที่ดูแลให้เข้ามา อีกประมาณสักเดือนหนึ่งอะครับ จะเข้ามาอุลตราซาวด์อะครับ
อ๋อครับผม นี่นะครับเป็นซาโลเล่ใช้ไซส์ยักษ์นะครับผมถ้าท่านใดนะครับอยากจะมาดูก็มาได้นะครับผมติดต่อมาได้เดี๋ยวพี่แม็กจะให้เบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่สามารถติดต่อโทรมาสอบถามได้นะครับอันนี้ตัวแรกนะครับผมที่พี่แม็กพาดูนะครับเดี๋ยวตัวต่อไปเลยครับพี่แม็ก ตัวต่อไปตัวตัวสี
ครับผมตัวต่อไปเป็น
แดงๆนี่ฮะ
เซเรนาวิลเลียมครับตัวนี้
เซรีนาวิลเลียมชื่อวัวนะครับผม นักเทนนิส <laughs> เซรีนาวิลเลียมครับผมตัวนี้เป็นยังไงครับพี่แม็กเลือดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เลือดประมาณเจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้าอู้ใหญ่มากครับท่านผู้ชม ไซส์ใหญ่มากนะครับผม ไซส์ใหญ่อันนี้ผสมไปหรือยังครับพี่แม็ก
ผสมไปแล้วครับผสมฟิวชั่นไป
อัน อันนี้ผสมฟิวชั่นบีบมาสเตอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อผสมบีบมาสเตอร์ไปนะครับ รออุลตราซาวด์ท้องนะครับพี่แม็ก
ครับ ก็
รออุลตราซาวด์ท้อง ไซส์ใหญ่มากนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวผมพาดูอ้อมๆตัวนี้ผสมไปแล้วนะครับผม อันนี้มันจะดื้อไหมฮะมันจะ <laughs> ยาวยาวมากครับผม เดี๋ยวดูข้างๆก็ได้ครับแม็กอีกอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับพี่แม็ก อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง โอ้นี่ครับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้แหละครับพี่แม็กตัวนี้
ตัวนี้ชื่อมาเรียชาราโปวาครับ
มาเรียชลาโปว่าอันนี้ก็ผสมแล้วใช่ไหมครับพี่แม็ก
ครับผสมไปแล้วครับผสมกับเล่ฝรั่งเศสไปครับ
ผสม เล่ฝรั่งเศสนะครับตัวนี้ไซส์ใหญ่มากครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าได้นะครับพวกนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับพี่แม็ก
น่าจะมีเจ็ดร้อยขึ้นนะครับ
เจ็ดร้อยขึ้นถ้าถ้าเต็มใหญ่น่าจะ เฉียดเฉียดตันนะครับ
ไม่ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงแล้วโอ้ไซส์ใหญ่มากนะครับผมอันนี้ก็ผสมแล้วนะครับ รอรอตรวจท้องนะครับพี่แม็ก
ครับผม
อันนี้พอพอแง้มแง้มราคาได้ไหมครับผมว่าว่าเท่าไหร่ครับผม
ก็โทรมาคุยดีกว่าครับ
โทรมาคุยดีกว่านะครับมาดูมาคุยดีกว่าเพราะว่าเป็นวัว ไซส์ใหญ่อย่างนี้นะครับอยากให้โทรมาคุยมาสอบถามได้เนาะพี่แม็กให้เบอร์โทรหน่อยครับผม
เบอร์ศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์สองเก้าครับ
ศูนย์เก้าศูนย์ ศูนย์เก้าศูนย์ เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์สองเก้า
ครับผม
นะครับครับก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้นะครับสามารถโทรมาติดต่อสอบถามเรื่องราคาได้หรือจะเข้ามาดูตัวจริงมาดูได้ที่ไหนครับพี่แม็ก
ครับอยู่ตำบลหนองเหล็กครับ
ตำบลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิ
ขอรภูมิครับ
จังหวัดสุรินทร์นะครับผม
ครับผม
ครับสามารถมาดูได้นะครับคอกพี่แม็กติดถนนคอนกรีตเข้ามาง่ายอยู่ครับผมเข้ามาง่ายเดี๋ยวผมพาดูอ้อมๆนะครับผมนี่นะครับไซส์ใหญ่มากนะครับผม ไซส์ใหญ่มากท่านผู้ชม ตัวนี้สำหรับใครที่กำลังมองหาเล่ไซส์ใหญ่ไซส์ยักษ์นะครับผม กำลังผสมไปแล้วนะครับผมรออุลตราซาวด์ท้องนะครับ นะครับสำหรับท่านผู้ใดอยากได้นะครับชาโลเล่ไซส์ใหญ่อันนี้นะครับผมใหญ่มากนะครับตัวจริงใหญ่มากท่านผู้ชม ขานี่แบบ ใหญ่มากครับผมต้องต้องให้มาดูกับตัวเองครับผมต้องมาเห็นเองนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาแม่เล่ไซส์ใหญ่อันนี้ผสมบีบมาสเตอร์ไปนะครับผม อันนี้ผสมบีบมาสเตอร์อันนี้ผสมเล่ฝรั่งเศสนะครับตัวนี้ก็ผสมบีบมาสเตอร์ไปนะครับผม ไซส์ใหญ่มากนะครับ ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าผมเข้ามาแล้วยังยังยังมันไม่ทำอะไรนะครับผม อันนี้นะครับเดี๋ยวผมแพนให้ดูรอบๆนะครับผม ใหญ่มากนะครับผมสำหรับใครที่สนใจจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรมาตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้นะครับที่พี่แม็กให้ไว้นะครับโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ อันนี้นะครับชาโลเล่ไซส์ใหญ่ ใหญ่ยักษ์นะครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆเลยนะครับผม อันนี้นะครับผสมผ่านรอบไปรออุลตราซาวด์ตรวจท้องนะครับผมสำหรับใครมองหาชาโลเล่ไซส์ใหญ่นะครับ ราคาโทรมาสอบถามโทรมาพูดคุยกับพี่แม็กได้นะครับผม อันนี้นะครับผมโอ้โห ล้นกล้องล้นเฟรมครับผม ใหญ่มาก ใหญ่มากนะครับผม อันนี้นะครับผม อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับของพี่แม็กก็จะเป็นแม่ลูกนะครับเกรดเลี้ยงนะครับแม่ลูกตัวนี้สำหรับใครที่มองหาชาโลเล่แม่ลูกนะครับตัวนี้เป็นลูกของอะไรครับพี่แม็กครับ
เป็นเลขกลมครับเป็นลูกของคาร์ลอส
เลข คาร์ลอสนะครับ เป็นเลขกลมลูกของคาร์ลอสนะครับผมตัวนี้ลูกกี่ตัวแล้วครับพี่แม็ก
ลูกตัวนี้ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองนะครับผม
ผสมง่ายครับแม่นี้ผสมครั้งเดียวติดทุกตัว
ครั้งเดียวติดทุกตัวนะครับผม อันนี้ลูกตัวที่สองนะครับวันนี้พี่แม็กจะเปิดแม่ลูกนะครับสำหรับใครที่มองหาชาโลเล่แม่ลูกตัวนี้ก็สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าได้ครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบห้าขึ้นแน่นอนครับผม เนี่ยนะครับตัวค่อนข้างที่จะใหญ่ยาวนะครับผมแต่ว่าลูกรีดนมหน่อยนะครับก็เลยทำให้เขาผอมไปนิดนึงนะครับตอนที่เขาอ้วนนี่ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวพามาดูลูกเขานะครับผม อันนี้ลูกตัวผู้เนาะครับพี่แม็กเนาะ
ครับผม
อันนี้ลูกเขาอายุเท่าไหร่แล้วครับพี่แม็ก
วันที่สามสิบนี้ครบเจ็ดเดือนครับ
วันที่สามสิบนี้ครบเจ็ดเดือนนะครับผมถ้าใครได้ไปลูกตัวนี้นี่ สิ้นปีนี้ก็โตได้ราคาแล้วครับผมนี่ แม่ลูกคู่นี้พี่แม็กเปิดเท่าไหร่นะครับผม
เปิดแปดสิบสามครับ
เปิดแปดสิบสามนะครับผมแปดสิบสามนี้ต่อรองได้ไหมครับพี่แม็ก
ครับผมเข้ามาคุยกันได้ครับ
เข้ามาคุยกันได้เข้ามาดูได้มาต่อรองได้เนาะ ครับผมอู้ขาค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับอันนี้เป็นลูกพ่อไหนครับพี่แม็ก
ลูกทองแดงครับ
ลูกทองแดง ครับเป็นลูกทองแดงนะครับตัวนี้ขา
เลี้ยงง่ายครับไม่หอบ
ไม่หอบครับคุ้นด้วยนะครับนี่ครับ
ครับผม
พี่แม็กจับให้ดูนะครับ
วัวไร่ทุ่งครับตัวนี้
วัวไรทุ่งเลี้ยงธรรมชาติครับไม่ได้กินอาหารเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าเอาไปให้โดนอาหารนิดนึงเนี่ยผมว่าโอ้โหกล้ามเนื้อระเบิดแน่ครับเพราะว่าเขาเป็นสายชาโลเล่อยู่แล้วนะครับผมสายชาโลเล่ค่อนข้างที่จะอ้วนได้ง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับโอ้โหเจ็ดเดือนนะครับขาใหญ่มากนะครับผม ขาใหญ่มากล้นเฟรมครับล้นกล้องเลยครับผมคุ้นด้วยนะครับผม โอ้โหครับตัวนี้ ตัวนี้แปดสิบสามนะครับแม่ลูกแม่เขานะครับ เดี๋ยวนู่นนะครับแม่เขาเดินไปแล้วเดี๋ยวผมให้ดูอีกอีกมุมหนึ่งนะครับด้านหลังของแม่เขานะครับ นี่นะครับผม แม่ค่อนข้างที่จะตัวสูงใหญ่นะครับผมตอนนี้ก็ลูกรีดนมก็เลยทำให้ผอมหน่อยนะครับผมเพราะช่วงนี้หญ้าหายากนะครับผมหญ้าหายากแถวนี้ค่อนข้างที่จะแล้งนะครับผม หญ้าหายากก็เลยอาจจะผอมไปหน่อยนะครับถ้าอ้วนมานี่เต็มครับเอาไปเลี้ยงอีกแป๊บเดียวก็เป็นสัตว์แล้วครับผมเป็นสัตว์ก็ผสมได้นะครับผมก็ได้ท้องอีกนะครับตอนนี้รับประกันเรื่องระบบสืบพันธุ์เนาะพี่แม็กเนาะ
ครับผม
ไม่มีมดลูกทะลักไม่มีขาถกไม่มีอะไรเนาะพี่แม็กเนาะ
ครับ
โอเคอันนี้นะครับผมพี่แม็กย้ำเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
เบอร์ศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์สองเก้าครับ
ครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สอง เก้านะครับผมโทรมาสอบถามติดต่อ
ครับผม
จะเข้ามาเข้าชมหรือว่าจะไม่ซื้อก็ได้นะครับผมมาเข้าชมวิธีการเลี้ยงของพี่แม็กก็ได้นะครับพี่แม็กไม่ว่านะครับผมถ้าใครอยู่ใกล้ๆหรือว่าอยากจะมาเยี่ยมชมที่คอกที่ฟาร์มของพี่แม็กนะครับแกก็มีหลายตัวนะครับผมมาให้เยี่ยมชมได้นะครับผมแต่ต้องโทรมาสอบถามก่อนนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเจ้าตัวไม่อยู่เดี๋ยวไม่ได้ดูนะครับผมเพราะว่าแกล้อมรั้วไฟฟ้าไว้นะครับเดี๋ยวช็อตได้นะครับผมนี่นะครับเป็นวัวของพี่แม็กแกก็จะเลี้ยงแบบนี้ครับธรรมชาติใต้ต้นยางของแกนะครับผม ใต้ต้นยางแล้วก็มีแม่สาวน้อยด้วยใช่ไหมครับแม่สาวน้อยเนี่ยครับคอกพี่แม็กนะครับเดี๋ยวก็จะมี พาไปดูครับแม่สาวน้อยบรามันแดงครับหุ่นกำลังเดินมาแล้วครับผม กำลังเดินมาเหมือนจะรู้ตัวนะครับว่ากำลังพูดถึงเดินมาแล้วครับผม มาแล้วครับสำหรับใครชอบสายแดงๆนะครับบรามันแดงๆเลยอันนี้แดงมากนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆครับผม อันนี้เลยนะครับผม โอ้โหนี่เลยนะครับผม อันนี้แดงมากนะขนาดอยู่ในร่มนะนี่ยังแดงมากอันนี้เป็นลูกพ่อไหนครับพี่แม็ก
ลูกคอมมานโดครับ
ลูกคอมมานโดนะครับผม
สายพาสปอร์ตเจ็ดเจ็ดเจ็ด
สายพัดปอดเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับตัวนี้แดงแจ่มเลยนะครับแดงมากนะครับผมอันนี้กี่เดือนแล้วครับพี่แม็ก
ตอนนี้สิบหกเดือนครับ
สิบหกเดือนนะครับผมอันนี้สิบหกเดือน โอ้นะครับแดงมากนะครับผม อันนี้สิบหกเดือนนะครับนี่ใครชอบบรามันแดงแบบนี้นะครับสูงน่าจะร้อยสามสิบได้แล้วเนาะพี่แม็กเนาะ
ประมาณร้อยสามห้าได้อยู่
ร้อยสามห้านะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม แดงมากนะครับผมนี่ คุ้นด้วยนะครับผม ยืนเหมือนรู้นะฮะให้จับ อันนี้นะครับผมนี่ อาจจะผอมหน่อยนะครับช่วงนี้แถวนี้หญ้าไม่ค่อยมีนะครับแกเลี้ยงแบบธรรมชาตินะท่านผู้ชมให้กินแต่หญ้านะครับผมให้กินแต่หญ้า กินหญ้าอาหารไม่ค่อยได้แทบจะไม่ได้กินเลยแหละครับผมว่านี่ อาหารแทบจะไม่ได้กินมีแต่ฟางครับผม เอาฟางมาลงนี้ก็คือแบบวิ่งชนกันแล้วครับ อันนี้นะครับสำหรับ ใครที่กำลังมองหาบรามันแดง เลี้ยงนะครับผมนี่ตัวนี้สวยเลยครับผมถ้าใส่พ่อพันธุ์ดังๆดีๆใส่เข้าไปอีกลูกออกมานี่โอ้โหแดงดูความสูงนะครับพี่แม็กสูงเท่าไหร่นะครับพี่แม็ก
สูงร้อยแปดสิบครับ
พี่แม็กสูงร้อยแปดสิบตัวนี้ถึงจักแร้แล้วนะครับผม โอ้โหตัวนี้แดงมากแดงจนแสบตาครับนี่โอ้โหอันนี้ก็สุขภาพรับประกันหมดเนาะพี่แม็กเนาะ
ครับผม
ไม่มีขาถกขาถอนอะไรนะครับผม
ครับ
อันนี้ก็กินได้กินหญ้าดีปกตินะครับกินหญ้าเก่งนะครับผมอันนี้พี่แม็กเปิดเท่าไหร่ครับผมนี่
ตัวนี้เปิดห้าสิบห้าครับ
เปิดห้าสิบห้าโอ้โหท่านผู้ชมครับสำหรับใครมองหาบรามันแดงตัวนี้เปิดแค่ห้าสิบห้าเองนะครับผมสามารถโทรมาสอบถามต่อรองได้นะครับผมตัวนี้โอ้โหอย่างสวยครับผมเหมาะมากครับท่านผู้ชมเหมาะสำหรับที่จะไปเลี้ยงมากเลยครับผมบรามันแดงเปิดห้าสิบห้านะครับผมตามเบอร์โทรตามที่อยู่ที่ขึ้นไฮไว้นะครับสำหรับใครที่อยากได้บรามันแดงสวยๆอย่างนี้นะครับผมอันนี้เอาไปเลี้ยงประมาณปลายปีก็น่าจะเป็นสัตว์แล้วเนาะพี่แม็กเนาะ
ใช่ครับ
เออปลายปีนี้ก็น่าจะเป็นสัตว์แล้วท่านผู้ชมผสมพ่อพันธุ์ดีๆดังๆลูกออกมานี่อลังการอีกครับผมเสริมกล้ามเนื้อให้เขาหน่อยถ้าใส่พ่อนอกเข้าไปนี่โอ้โหอลังการหรือว่าไปเจอหญ้าเยอะๆไปเจอ อาหารสักนิดหนึ่งนี่ครับผมให้วันละโลนี่รับรองครับโอ้โหไปได้ไกลครับดูตัวนี้ขาค่อนข้างที่จะใหญ่สูงด้วยครับนี่นี่ครับหน้าสวยด้วยครับผมสีดีครับโอ้โหดูลักษณะนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นชาโลเล่หรือบรามันนะครับไซส์ใหญ่แม่ลูกหรือว่าจะเป็นบรามันแดงแบบนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามกับพี่แม็กได้เลยนะครับผมตามที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับสำหรับใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกษตรอินดี้วิถีชนบทให้ด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ